5 เหตุผลที่เศรษฐีเลือกประกันชีวิตเป็นเครื่องมือส่งต่อมรดกนะครับ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่แค่สร้างได้ แต่ต้องส่งต่อได้อย่างราบรื่น เคยคิดไหมว่า มรดกของคุณจะต้องถูกส่งต่ออย่างยุติธรรมหรือไม่ ลูกหลานของคุณจะได้รับเต็มจำนวนหรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดปัญหาข้อพิพาทเรื่องมรดก นี่คือ 5 เหตุผลที่คนรวยใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือส่งต่อทรัพย์สิน ประเด็นแรกครับ มรดกที่แบ่งสัดส่วนชัดเจน ไม่มีใครต้องแย่งมรดก เพราะประกันชีวิตระบุผู้รับผลประโยชน์ไว้ชัดเจน ทายาททุกคนได้รับเงินตามสัดส่วนที่กำหนด ลดปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ในประเด็นที่ 2 ครับ มรดกที่ไม่ต้องจ้างทนายเขียนพินัยกรรมนะครับ ง่ายกว่าพินัยกรรม เพราะเป็นสัญญาที่มีผลทางกฎหมายชัดเจน บริษัทประกันจะจ่ายเงินให้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ไม่ต้องเสียค่าทนาย หรือยุ่งยากในกระบวนการทางกฎหมาย มรดกเงินผ่อนในประเด็นที่ 3 ครับ <coughs> โทษนะ จ่ายน้อยแต่ได้มาก แค่ชำระเบี้ยประกันปีละไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของมูลค่ามรดก แต่ทายาทได้รับเงินเต็มจำนวน เช่น ชำระเบี้ยปีละ 200,000 บาท เพื่อรับมรดก 10 ล้านบาท ประเด็นที่ 4 ครับ มรดกที่ปลอดภาษี รับเต็มไม่มีหัก เงินจากประกันชีวิตเป็นสินไหมมรณกรรมที่ได้รับการยกเว้นภาษี ทายาทได้รับเงินเต็มจำนวนไม่ต้องแบ่งให้รัฐด้วย ประเด็นที่ 5 ครับ มรดกที่มีสภาพคล่องสูง มรดกในรูปแบบที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ อาจขายยาก หรือใช้เวลานานจะเปลี่ยนเป็นเงินสด แต่เงินจากประกันชีวิตใช้ได้ในทันที ช่วยให้ครอบครัวไม่ต้องลำบาก คุณเคยคิดถึงเรื่องนี้หรือยัง ถ้าคุณมีทรัพย์สิน คุณวางแผนส่งต่อให้ลูกหลานแล้วหรือยัง ถ้าเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทายาทของคุณจะได้รับมรดกแบบราบรื่นหรือยุ่งยาก คุณอยากให้พวกเขาได้ใช้เงินทันที หรือให้เขาต้องไปสู้คดีเพื่อแย่งกันเอง วางแผนวันนี้เพื่อให้คนที่คุณรักได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สนใจทักมาพูดคุยกันนะครับ ให้คำปรึกษาฟรีนะครับนะ ทุกอย่างนะครับ เราต้องวางแผนเรื่องมรดกไม่ต้องยุ่งยากนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ